สวัสดีครับ กลับมาพบกับ K.o.o Jo Channel กันอีกแล้วครับ และในวันนี้ผมมีข้อมูลดีๆ มาฝากทุกๆท่านครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม และที่สำคัญ อย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆ มีประโยชน์จากพวกเรากันด้วยนะครับ
ความรักคือความไม่แน่นอน เชื่อไหมครับ ถึงแม้จะแต่งงานกันแล้ว ก็สามารถมีปัญหากัน จนถึงขั้นเลิกลากันได้ ดังนั้นวันนี้ผมจะพาคุณไปดู 5 สาเหตุอาถรรพ์ความรักนำเอามาให้คุณหนุ่มสาวได้ดูกัน เป็นข้อคิดทางทฤษฎีว่าเพราะอะไรหลายๆคู่รักถึงมีปัญหากันมากที่สุดตามไปดูกันเลยครับ ข้อที่ 1 ความเกรงใจลดน้อยลง ด้วยความที่คบหากันมานานทำให้บางครั้งคุณไม่ค่อยจะให้เกียรติกับอีกฝ่าย บางครั้งมีการพูดหักหน้า หรือทำทุกอย่างเพื่อเอาชนะจนกลายเป็นความน่าเบื่อสะสม อาจจะดูเป็นเรื่องเล็กน้อย แต่เรื่องเล็กน้อยนี่แหละครับทำให้คนเลิกกันมาหลายคู่แล้ว นั่นก็เพราะเรื่องเล็กน้อยเหล่านี้ แทรกซึมอยู่ในชีวิตประจำวันทำให้ต้องมานั่งเถียงกันบ่อยๆ ไม่นานก็อาจจะทำให้คุณเดินทางมาถึงจุดแตกหักกันได้ครับ ข้อที่ 2 เริ่มมองเห็นข้อเสียกันมากขึ้น ตอนจีบกันใหม่ๆ อะไรๆก็ดีไปหมดต่างคนต่างหยิบยื่นแต่ข้อดีๆให้อีกฝ่าย พยายามทำให้อีกฝ่ายประทับใจ พอเวลาผ่านไปก็เริ่มมองเห็นเรื่องแย่ๆของอีกฝ่าย บางเรื่องก็ปล่อยผ่านได้ แต่บางเรื่องก็กระทบความสัมพันธ์ ศึกษาดูใจกันนานมากแค่ไหน ก็เห็นข้อเสียของกันมากเท่านั้น จึงไม่แปลกว่าหลายคู่เลือกที่จะจบความรักลง เพราะรับกับข้อเสียของอีกฝ่ายไม่ได้ครับ ข้อที่ 3 สังคมและสิ่งแวดล้อมเปลี่ยนแปลง ช่วงระยะเวลา 3 ปี 5 ปี หรือ 7 ปี เป็นช่วงเวลาที่คนส่วนใหญ่จะมีการเปลี่ยนแปลงในชีวิต ไม่ว่าจะเป็นเรียนจบ เริ่มทำงาน เปลี่ยนที่ทำงาน หรือเหตุผลอื่นๆ ซึ่งล้วนแล้วแต่เป็นการเปลี่ยนทางสังคม เปลี่ยนสิ่งแวดล้อม หากถามว่ามีอิทธิพลมากน้อยแค่ไหน ก็ต้องบอกเลยครับว่ามาก บางคนไม่รู้ตัวด้วยซ้ำว่าตัวเองเปลี่ยนไป เพราะซึมซับกับสังคมใหม่ๆไปแล้ว ส่วนอีกฝ่ายอาจจะยังอยู่ในสังคมเดิมๆจึงทำให้เกิดปัญหาตามมาครับ ข้อที่ 4 เซ็กน่าเบื่อ เรื่องบนเตียงใครว่าไม่สำคัญ อย่าลืมนะครับว่าความรักเกิดขึ้นได้มาจากเหตุผลที่คุณล้วนแล้วแต่อยากที่จะเป็นเจ้าของของอีกฝ่าย พอได้มาคบกันในช่วงแรกๆก็หวือหวาซู่ซ่า แล้วพอเวลาผ่านไปก็ค่อยๆลดจำนวนครั้งลงไปเรื่อยๆ บางคู่ปล่อยผ่านเป็นเดือน เป็นปีก็ยังไม่มีอะไรกัน จนสุดท้ายก็กลายเป็นความหมางเมินกันไปเองครับ ข้อที่ 5 เริ่มเปิดใจให้คนอื่น จะว่านอกใจก็ไม่เชิงครับ เพราะเวลาที่คบกันมานานๆ คุณก็มักจะเบื่อกับความสัมพันธ์แบบเดิมๆ จึงทำให้คุณต้องไปสนใจอย่างอื่นแทน และเมื่อคุณเริ่มเปิดใจให้กับคนอื่น คุณจะเริ่มศึกษาและอยากรู้จักให้มากขึ้นเรื่อยๆ สุดท้ายความรักก็มาถึงทางตัน เพราะว่าคุณอยากศึกษาคนอื่นแทนคนเดิมที่คบกันอยู่ครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับเพื่อนๆ กับ 5 สาเหตุอาถรรพ์ความรักจากทุกข้อที่ได้กล่าวมา หากคู่รักคู่ใดกำลังประสบปัญหาแบบนี้กันอยู่ละก็ให้คุณนึกถึงวันเวลาที่มีความสุข มีความหมายของคุณเข้าไว้ครับ เพราะเราเชื่อว่าความรักความเข้าใจจะสามารถชนะความรู้สึกทุกอย่างได้แน่นอนครับ
และขอขอบคุณข้อมูลดีๆ จาก www.gangbeauty.com ด้วยครับ หากว่าคุณถูกใจอย่าลืมคอมเมนต์ พร้อมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ K.o.o Jo Channel ผลิตคลิปดีๆ ต่อไป แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ